สบายดีพ да ี่น้องกาดตกไทยสบายดีเนาะเอฟซีเบิร์ดสุขสุขุนเนาะพี่น้องวันนี้ก็มาพบกับกับบ่าวข้แสงคือเก่าพี่น้องก็คือมาอยู่ที่คอนแก่นพี่เก่าไปเนาะบ้านบ้านคอนแก่นพี่น้องมาบเป็นประเทศไทยบาเป็นประเทศไทยด้ยพี่น้องเนาะแตเป็นประเทศลาวเนาะพี่น้องเนาะคอนแก่นประเทศลาวเนาะพี่น้องวันนี้คำแสงก็ได้อ่าเดินทางเนาะพี่น้องเนาะเดินทางมาแต่บ้านคำแสงเดินทางมาแต่บ้านแม่เท่าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มาได้ขึ้นทางแล้วพี่น้องเนาะที่มาถ่ายคลิปเอ่อเห็นอั่นในคอมเมิมนนั่งพี่น้องเนาะเพราะว่าบระยักบอสบายใจปัไหาพี่น้องเนาะคำแสงบอสบายใจประได็นเห็นในคลิปเห็นในมินในคลิปคำแสงทีคำแส้งก็ลงไปเมื่อบวชรถมาหนี่เนาะประมาณชั่วโมงกว่าๆนังพี่น้องเนาะคำแสงก็ลงไปเนาะคำแจงก็เห็นเนาะก็เลยบอสบายใจเนาะก็เสียกมาเบาหน่อยนึงพี่น้องเนาะ กอยากอธิบายเนาะอยากสีแจ้งในบางมุมบ้างอันน uh ั้นเนาะก้อนอื่นก็ขอโทษไมาเพี่น้องเนาะขอโทษน้ำขอโทษน้ำเอฟซีเนาะขอโทษน้ำนองรัดขอโทษน้ำแม่เทาน่ำน้ำนองรัดเนาะขอโทษนองรัดเนาะขอโทษในเอฟซีนองรัดเอฟซีก้มแสงทีสิ่งใดที่กําแสงอ่าวเปล่าไปอาจจะบอมาะสมเนาะตัวใดทีว่าว่าว่าจ้าบอบอสุภาพบอมาะสมเนาะ กคัมแส่งขอโทษน้ำเดรรายเนาะเอทไหเอฟซีบางขาดบางคนเนาะบ่เข้าใจเนาะบางมุมคัมแสงกระสีมาหว่าเนาะจะคือจังสี่พี่น้องเนาะคิดทีกับแสงอ่าเอาลงไปเนาะกับน้องรัดไห้พี่น้องเนาะแต่ว่าคัมแสงอันแรกๆคัมแสงท้ายคลิปก็ไมีแถวเนาะว่าสีไห้ว่าสีจัดมันเกินไมีแถวเนาะแต่ว่าคัมแสงกับข้าเบียกหลายยากเนาะค่าอยู่ปากซี่แหละ ก็เลยสิได้เดินทางเมื่อก็เลยผู้จากปลายม่ทาว่าเม่ทาว่รมันเกิดเมถาวาเนาะเมถาวากายวาอยากให้อยู่เนาะอยากให้อยู่จใจวันเกิดให้เรียกว่าขายเครืองโซนเมถาวาเนาะแต่ว่านัดไกวี่ล้วพี่น้องนัดไกวี่เท่นั้นแล้วเนาะนัดอ่ายังเกิว่างานอะไรเวียกอะไรเนาะนัดไวอยู่ปากซี่เนาะสองสามยางนะพี่น้องเนาะก็ได้นัดกับเขาไว้แล้วเนาะ กจำเป็นต้องเมื่อพี่น้องเพราะว่ามาหูทีลังว่าวันเกิดไม่เา่าเนาะก็แหลกๆกลกไทยก็ไม่เา่าเนาะเพราะว่าอันก่อนน้องรัดสตชัยนะก่อนน้องรัดสตชห้เนาะไทยก็ไม่เ,า,เ,เา,า่ากดไลน์เลย,นะยก็เ,ยๆๆเป็นทางใหญ่เนาะว่าบอคอยได้ยินบันไดก็ขอโทษนาเนาะก็เลยไทยไปไทยมาน้องรัดพลร้ายเนาะเพราะว่าว่าคำแสง บ่หายเมื S! <S ่อเนาะก็คือแบบนี่พ huh. ี่น้องจริงๆริฮะน้องรัดกัคำแจงตกลงกันไวแล้วเนาะว่าคำแจงนี่ชิเมืงก่อนเนาะแต่ว่ bah, าน้องรัดก şey ็อยากเมื่อแต่ว่าข้าเวียกอยู่ทางนี้พี่น้องเมื่อหน้คำแจงเมื่อปากซี่เนาะแต่ว่าน้องรัดข้าเวียกอยู่เพื่อนข้าเวียกอันเชิญ่าพี่เอื้อยหรือว่าพี่นั่งเนาะเมียเมียของอ้ายแหละอยู่ไพ่เนาะพี่น้องเนาะอยู่ไพ่เลยกะเวียกกะ ลายเนาะกะซอยเมยขายเครื่องน้ำซอยหลายๆอย,ย่างในเฮือนน,นั่นแหละเนาะกะข้าวอชันชาเนาะข้ากะบว่าวกันแล้วว่าเอ,อิญน้องรัดอยู่ก่อนคำแสงเมื่อเบียกจากสองสามมือบางเตาก็ลงมาบางเตากะอันแล้วเบียกอยู่ข้างนี้ให้น้องรัดขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะ <c oughs> อ่าบานนี่ใจน้องรัดอยากเมื่อเนาะแต่ว่าข้าวเบียกบัน,นีบานน,นนี่เซนเห็นผัวนี่ฮิวกระทงเครื่องสิออกเมื่อ อยากเมื่อใจจยยังเมื่อแต่ว่าข้าวีย็บผนิหนอคนก็เลยแบบอยากอยากหายเนยยากยื่นเนยเหลือใจเหลือใจเนอคก็เลยกันน้ำตาไว้ประยูเนอคนก็หายออกมาเนอพี่น้องเนาะกะเป็นภาพที่บอมาะสมปันไดยเนอพี่น้องเนาอทำแซงกัขอโทษขออาไฟน้ำเอ็ซีเนาะหรือว่าขอโทษขอเอาไฟน้ำหนองรัดน้ำทีบาร์เฮ็ดให้อ่าพอพอใจหรือว่ามีน้ำตาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็บ่ได้มี่ยังมากมายดอกพี่น้องเนาะ แกว่าต้องมาทนจากเมื่อน้ำนะือววข้าเวเบี้ยงทั้งนี้เนาะพี่น้องจัดเมื่อทั้งนั้นจับเบี้ยตั้งนี้นเด้กกับข้าเนาะก็ะเลยว่า,วาใช่จากเมื่อแต่ว่าข้าเบี้ยก็เลยแบบมันมันตื่นตั้นนะพี่น้องแจ็คสัว่าจังไรเนะาะที่บายบนถือเนาะพี่น้องเนาะแต่วา่ากรออารคำแจ้งการเลยออกมาที่บายนะนเนาะเห็นเลขสีเวิดคอมเมนต์มากยานเพิ่นบอกอใจนะเนาะคำแจ้งการเสียที่บายแล้วก็ เพื่อความสบายใจของมคำแสงเองเนาะขอโทษแหละขอโทษน้ำเอฟซีแหละขอโทษน้องรัดขอโทษไม่แ่าขอโทษน้ำเอฟซีน้ FC, น FC, องรนะัดเอฟซีคำแสงเนาะที่เบิ่งแล้วบรร่บ่ง่ามนะบ่บ่บ่กขักบ่เนเนาะแลขอโทษน้ำเด้อเนาะคำแสงกะได้เดินทางเมื่อสิ <S <S มเมื่อปากซี่ผู้เดียวน้อพี่น้องเนะาะเมื่อหาเซียวแล้วก็เมื่อสิพาพี่น้องไปเวลพระน้ำพี่น้องเนาะพระคำแสงกี่คำแสงนัดไว้กับเขา ที่คขแสงอันไทยคลิปมือก่อนได้พี่น้องเนาะมือนีกับมือที่สี่เนาะพี่น้องแต่ว่าเขานัดอันตอนแรกเนาะแต่ห้าวันสี่มืออพี่น้องพระท่านเปี้ยวเนาะอีกอย่งยางพระห้ามันกะชิวาจังเลยวะนี่น <c oughs> ี่มูมลราคาไลายได้พี่น้องเนาะมูมลราคาหลายเชื่นว่าแบบประวัติความเป็นมามันกะลายยางพระนีมีพระอันกระจ้ยเนาะพระยังที่อาจาร,ร ที่พระอาจารย์ซาชุดเพิ่นเอาหายนอกจากเมือโค้งนี่พี่น <Teacher aches> ้องนกะหาไซบอรดัยพี่น้องหาหยากร้านพี่น้องสององค์เลพี่น้องแล้วก็เป็นพระคลองอันพระอีกองค์หนึ่งเป็นหลวงพ่อคูณเนาะหลวงพ่อคูณทีพี่ใหญ่ของคำเซียงหายเนาะพี่ใหญ่ที่เสียโต้ไปเนาะของอันพอของเอือยแหละที่บนเสียโต้ไปเนาะเพิ่นได้เอาหายคำเซีงเนาะพระหลวงพ่อคูณเนาะกะมีมูลนราคาหลายพี่น้องเนาะ การหาได้ยากอีกพี่น้องคำแจ้งก็เลยว่าเออจำเป็นต้องเมื่อแล้วก็มีเบียกอีกสองสามยางเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องเมื่อเอาอีกพี่น้องก็เลยต้องเมื่อมันอุ้ยป่าร้ายพี่น้องเนาะไปพี่น้องคำแจ้งสิผาพี่น้องเมื่อปากซีเนาะเมื่อหาเสี้ยวคำไว้เมื่อหาคำชีเนาะบัวคำชีออกมาปากซีหรือ,อยังเนาะถ้าิ้นเนาปากซีพหมดแหละเมื่อพาพี่น้องเอาพระน้องว่าชิเป็นจังไรชิได้บอร์ชิงามจังไรพี่น้องเงาาองานาะเพราะว่าคำแจ้งกะอยากเห็นเนาะแบบมีความแบบ ยอยากยังเกินอ่ะรุ่นรุ่นอยู่ในใจเนาะไปพี่น้องร <c oughs> ะ,ะยะในาการเดินทางมากอะ <c oughs> มีัน้ำท่วพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนักนักพี่น้องเนาะอยู่แถวบ้านลงนั่น,นขอบทางกัน้นเขาให้หน้าสวนกับถ่วเต็มเลยพี่น้องเนาะถ่วเต็มเลยน้ำถ่วเนาะแต่อันนี้ก็ยังร้ายอยู่พี่น้องคนพูน้ำตกตาดูพูพี่น้องขาวๆาขาวๆอาจจะโบยเย็นเนาะพี่น้องมันในกล่องเนาะแต่ว่านี่เย็นร้ายพี่น้อง สวยงามพี่น้องในผู้มาลงมายัางมายัางเลรอะไรๆผู้แต่บคาบโบโบหูที่อันอันที่แน่นอนพี่น้องก <c oughs> ็มาอยู่ที่บ้านคอนแกนพี่น้องเนาะวัดผู้โอ้ยมองลงหลินงามมาลีพี่น้องเนาะที่จริงผู้กันสูงสูงกว่าหันเพี่น้องแต่ว่ามองมาลงปกคลุมเนาะมันบบเห็นส,นส่วนส่วนส่วนยอดของผู้เนาะ เดี๋ยวสิเบสื่อบังคอลามสื่อยังเมื่อให้เชียวเข้มไว้กับเมียน้ำพี่น้องเนาะกับคำสีน้ำโอ้โหคำสีกับมาหรือยังพี่น้องเนาะไปพี่น้องบรสักษาสิเวลาเนาะไปเอาพระน้ำคำแสงพี่น้องได้หลุดน้ำกันเนาะวังงานอะไรพี่น้องพระคำแสงคำแสงการหลุดหลอยู่นิดๆพี่น้องเนาะเสร็จไปบรสักษาสิเวลาตอนนี้ก็บหอดบานคอนแกนเลยพี่น้องเนาะ ผูพาปลาดงเทนงามๆน้เนาะเขียวสุม่มดิเขียวงามกว่าันน้าเดินทางคนเดียวน้ผู้สาวพ่นอืมผู้วใ,วใส่้าสาันีพี่เนาะพูพาปลาดงงามงามพี่น้องเนาะ างนี้ก <sein> ็จะเป็นแม่น้าคลองเนาะทางนี้เป็นแม่น้าคลองพี่น้องทางนี้จะเป็นภูเขาเลยพี่น้องถนนซ้ายนี่โคตรงามเลยพี่น้องเนาะว่าอีกพังกับอีกทางอีกพังทางกับเป็นแม่น้าคลองอีกพังกับเป็นภูเขาเนาะโคตรงามเลยพี่น้องสบายเนาะเย็นดีพี่น้องเป็นแบบเย็นๆเขียนนี้เนาะภูผาแบบป่าใหม่ยังเขียวงามเลยพี่น้องเนาะแล้วก็อันของพักของปูเขาล้านพี่น้องเนาะเขียนนิด ปลาอันกล้วยพี่เนาะปลาปลาเผาตัวนี้นีปลาเผาปลา,า,าอ่อยปลากล้วยไปพี่น้องนี่มาหอดแล้วเนาะโอ้งามง่ามงามพี่น้องง่ามงาม,งาม <c oughs> นี่งามขอมันเนาะลายงามดี <c oughs> ตัวนี้จะเป็นรวงพักบ <c oughs> ุ้เนาะตัวนี้เป็นถ่ากระจายคือเก่าเนาะเป็นบ่อสามแสนเถอะนะ ใจเล็กเนี่ย <Construction> ถ <technology> ่ายรูปฮะถ่ายรูปรูยูทูโอ้ยก็ดีโปรโมทอ่ะนีเด้อเอมห่อยมีเด้องามงามงามเดซายเฮเบิงเอองานเรื่องเกาะ่านสร้างหน่อยกว่าผ้าเรื่องสร้างไปมงยอสร้างหน่อยมีสร้างหน่อยสร้างหน่อยเกาะผ้าเนาะสร้างไปมงยอห่เจอทาวประมาณประมาณแปดเมตรนี่ เดซิไายอ่านไปชนะชวยเนี่ยเปิดด้นรเปเปิดด้นเติมนะไหนเรปีประมาณประมาณปีนิดๆเนาะจะมาเข้าควบึ้นป่าเบางทันบท่านอีขึ้นเนาะิมีเฟสเขาอยู่แมรสร้างหน่วยของพรเฟสสร้างหน่อยสร้างหน่อยกอบพระนเออทางเขาบางยอเขาลักซองเนาะนี่พี่น้องเดี๋ยวใส่เบิ้งเลย งาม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 ใส่มาพูดยวเพราะมึงออมาแต่บาทมาพูดียวเนี่ยบทนามานมัเนี่ยยี่นาเป็นยังไง แสนเนาะสามแสนงานดูพี่น้องงานดูไปนี่ห่านเพิ่นเนาะเมีนบอกบอกม่เลวนีุ่ <c oughs> พดีคนละป่ายเลยเออนี่พี่น้องสร้างหน่อยห่านสร้างหน่อยกบ ขอบพระกันน้นนำเนาะกั้นนำขอบเงินขอบข้ามกระดาษนาะพี่น้องเนาะนี่เบอร์โทรติดต,ต่อกันนี่เนาะพี่น้องไปที่ยูบาร์ซี่หอยจากมาสกับมาสได้พี่น้องเป็นเหตุละเอียดกิฟต์เลยไปขอบใจเดอเอ้อเด้อไปพี่น้นนนองเสื้อดำเนาะเสื้อกับเสี้อดำ ข่างแหลกเด้นอย่างน้องเนาะโดยใส่สายคอข่างแหลกข่างแหลกทีไี่แบบเพราะว่าขั้นแรงบ่เคยขาดสายสายคอเนาะจะเป็นอ่าเป็นสอยถอยสอยท่อเนาะทงทีเมย์ซื้อให้เนาะสอยค้ามอยแถวแนวหายบาทหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเป็นคำไทยกับโป๊ดให้น้องรัดไซแล้วพี่น้อง กะจั๊กป็นได้ได้เก่งๆได้ได้กระโบหูพี่น้องไลายมือ, <day> ยมอเติบเนาะนี่ก็ได้มาใส่ขึ้นพี่น้องตัวนี้ก็ยังพระท่านในคุณเคยป็นได้พ <opus> ี <nationwide> ่น้องเพราะว่าเป็นหากะได้นะพี่น้องเนาะใส่มันก็เป็นแบบจั๊กป็นอย่างไดีเนาะเป็นชิ้นนักนาโคอได้ได้กระโบหูพี่น้องเพราะว่าสายใหญ่อยู่พี่น้องเนาะไปพี่น้องกับฝากกันเลยกระเสดเด้อพี่น้องเนาะเป็นเงินใหญ่เนี่ยพี่น้องขอเดินกันขอขอบใจเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจคำแสงแน่พี่น้องขอโทษเด้อผู้ใดทีเอฟซีทียังบ่ทันเข้าใจเน้องคำแสงก็อธิบายไปเนาะขอโทษขออภัยนำเด้อคำแสงก็พยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดพี่น้องเนาะพะละกะหลายไปพี่น้องเจอกันอยู่กับเสี่ยวเฮาหอดบางยอดเลยเนานะเซียวหอดทีออ่ดันเลยเลยไปอีกปรนะมาณ200-300เมตรเนาะกางหอดทออี่นเลย